วันนี้นะคะธัญจะมาพูดถึงน้ำมันมะรุมค่ะ น้ำมันมะรุมนะคะ เป็นสินค้าขายดีมาตลอดระยะเวลา 10 ปี ฟังไม่ผิดค่ะ ขายดีมาทั้งหมด 10 ปีเต็มๆนะคะ เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งเพราะก่อนที่ธัญจะมาทำธุรกิจนวดหน้าธัญเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดมาก่อนจำได้ไหม และสิ่งที่ธัญขายก็คือตัวนี้แหละค่ะคือน้ำมันมะรุมค่ะเพื่อนๆทุกคน ในน้ำมันมะรุมตัวนี้นะคะ มีวิตามิน A E C เข้มข้นช่วยกระชับรูขุมขนต่อต้านริ้วรอย และยังมีสรรพคุณนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ชั้นผิวได้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าคือคุณสมบัตินี่คือเลิศมาก เพียงใช้แค่ 1-2 หยด 3 หยดก็คือได้ทั่วผิวหน้าแล้วนะคะ ใช้ทาเป็นครีมบำรุงก็ได้เช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ และยิ่งนำมานวดหน้านะกับกัวซานะบอกเลยว่าชนะเลิศมากๆเลยค่ะ และปีนี้นะคะท่านมีการพัฒนาสูตรเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นน้ำมันมะรุมทองคำธัญญาณีค่ะเพื่อนๆทุกคนน้ำมันมะรุมของธัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะรุมธรรมดาหรือน้ำมันมะรุมทองคำนะคะเป็นน้ำมันมะรุมแท้ 100% ของธัญไม่มีส่วนผสมของน้ำมันอื่นเจือปนเลยค่ะ เป็นน้ำมันล้วนๆเพราะฉะนั้นใช้เพียงแค่ 2-3 หยดก็เห็นผลว่าผิวหน้าเนี่ยสว่างกระจ่างสดใสขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น คนที่เป็นสิวอักเสบสิวหัวหนองนะคะ ลองแต้มดูและโอ้โหตัวน้ำมันมะรุมทองคำตัวนี้นะคะสาวๆท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระลดเลือนฝ้ากระนี่เป็นอย่างดีมากๆเลย บอกเลยว่าคุณสมบัติเลิศๆแบบนี้นะคะ ต้องรีบสั่งจองแล้วค่ะ การันตีจากยอดขายนะคะ ขายมาทั้งหมด 10 ปีเต็มตัวนี้ 5 ml ในราคา 380 บาท ราคาไม่ได้ปรับขึ้นนะคะ เมื่อ 10 ปีขายยังไง ตอนนี้ก็ราคานั้นค่ะ ส่วนน้ำมันมะรุมทองคำนะคะ 1,490 บาท บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันมะรุมแท้ ย้ำเลยค่ะ น้ำมันมะรุมแท้ไม่มีน้ำมันอื่นเจือปนแล้วก็ทอง 99.99% ทำบอกเลยค่ะว่าทองเนี่ยแน่นมากแน่นปักปักย้ำเลยนะคะว่าแน่นมากแน่นปักปักอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กอยากผิวหน้าอ่อนเยาว์อยากผิวนุ่มเนียนสว่างกระจ่างสดใส ต้องรีบสั่งแล้วนะคะ น้ำมันมะรุมของธัญญาณีค่ะ